สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หญิงแก้ว UK นะคะ วันนี้จะพามา ทานข้าวกันนะคะ แล้วก็จะพาไปดูดอกไม้สวยๆกันค่ะ วันนี้มากับเพื่อนสองคนนะคะเพื่อนเดินไปทางไหนแล้วเอ่ย หาไม่เจอมัวแต่ถ่ายรูปอ๋อเพื่อนอยู่นี่ นะคะ เดี๋ยวจะพาไปทานข้าวกันค่ะ แล้วก็จะพาไปดูดอกไม้สวยๆกัน ตอนนี้ ดอกไม้สวย เข้ากล้องไม่เอ่ย ไม่เข้าใช่ไหมเข้าหรือไม่เข้า
ไม่เข้าค่ะ
ไม่เข้า
bye bye ค่ะ
ไม่นี่ไม่เข้านะไม่เข้ายังไม่
<laughs> ไม่เข้า ไม่เข้าก็ bye bye แล้วค่ะ
หวัดดีค่ะต้องหวัดดี ต้องหวัดดีค่ะก่อนสิหวัดดีค่ะก่อนหวัดดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยดอกไม้สวยมากเลยพี่
สวัสดีค่ะ
สวยอ่ะ
So anyway, seeing as how
ได้วิวสวย เดี๋ยวเราก็จะไปกินนะคะจะไปทานข้าวในคาเฟ่เนี่ยค่ะ ข้างในมันจะเป็นคาเฟ่นะคะ เป็นบ้าน ทรงวิกตอเรียค่ะ แล้วก็มีชื่อเสียงดังมากเลยนะคะ ของที่นี่ นี่ดอกไม้ข้างหน้านี่ก็จะเป็นจุดเด่นสำคัญเลยค่ะ ที่คนจะมากันแล้วก็มาถ่ายรูปกัน เนี่ยค่ะ ดูดอกไม้สวยนะคะ ก็ จะเฟมัสมากเลยค่ะ อาหารเขาก็อร่อยนะคะ Pembroke Lodge ก็เดี๋ยว แล้วเขาไปทานข้าวกันค่ะแล้ว
ไม่กินหนัง
ขนม ปลาแซลมอน
เออ
จริงๆเราน่าจะสั่งทีแค่ เซตเดียวเนาะ
ใช่
แล้วก็เพราะว่าทีเขาแดงมากเลยอะพี่ มันสตรองมากเลย
สงสัยถุงยังอยู่ในนั้นนะเดี๋ยว
เอาถุงออกดีกว่า แค่ไม่ชอบทีที่มันแดงมาก
อาจจะคนไทยหรืออะไรเงี้ย
ตอนนี้เดินแก้วจะถ่ายไปให้ดูเนี่ยค่ะ ให้ดูคาเฟ่
เนี่ยชอบต้นเนี้ยนะ
ก่อนเราไป อ๋อ
มันเหมือนอย่างกับร่มไม่รู้ต้นอะไรก็ไม่รู้
เขาเรียกต้นอะไรอ่ะพี่ อ๋อ
ถ้าตัดเขาผูกกันนะ
มีนกอยู่ข้างบน
ติดกัน
มันดูเหมือน เขาทำให้มันเป็นทรงได้อะเนาะทรงนู่นทรงนี่
สวยนะสวยเขาทำเป็นสีเดียวกันหมดนะ
สวยอ่ะ สวยเนาะ ยืนข้างบนดีกว่าจะได้ดูสูง
เออ เห็นไหมไอ้กลีบมัน shiny นะ
ใช่สวยจ้ะ
นะ
อันนี้ดอกอะไรกับพี่บอกแก้วหน่อยสิ
อันนี้ไม่รู้จัก <laughs> ไม่รู้จักถ้ารู้ก็จะบอก
นี่กันดูดิดอกเขาแปลกดีอ่ะดอกเขาเป็นเหมือนอะไรนะเหมือนข้าวโพดไหมพี่ก็เหมือนฝักข้าวโพดมะ
สวยนะ อืม อืม
สวยน่ะโอ้ย
ไอ้นั่นก็นั่นไอ้
ดอกใหญ่มาก นั่นดอกใหญ่มาก
นั่น peony นะแต่ ใช่ป่ะ
สีชมพู
peony แต่ peony ไม่ซ้อน peony อย่างนี้เออ
สวยอ่ะ ดู
peony ที่บ้านพี่เวลามันตูมออกมามดมันชอบไปกินพี่ต้องเอา
โอ้นี่สีชมพูสวยเนาะ โอ้มีที่นั่งตรงนี้ด้วย
ไปฉีด ไอ้สีส้มก็สวยนะ
อ๋อสีส้มนี่ก็สวยดอกอะไรอะพี่ ดอกอะไร
ไม่รู้ค่ะไม่รู้
ดูดอกสวยดี เดี๋ยวจะพาไปดูอีกด้านหนึ่งของ
นี่ Wedding of
คาเฟ่นะคะ จะพาไป ดูสวนกุหลาบกันค่ะ
Tui and John สงสัยผู้ชายกับผู้ชายมั้ง นะ
สวยจริงๆนะดูสิ ดูต้นเขาสูงมากเลยเขาชะลูดมากเลยต้นเขาสูงมากเลย
อืม ไม่ค่อยมีสีแล้วนะ
แต่ดอกกุหลาบมันไม่ขึ้นนะพี่
ไม่ค่อยมีสีแล้ว
พอแล้วมันยังไม่ขึ้นแล้วนะพี่เดี๋ยวเราไปเหอะไปทางนู้นเหอะ
เออ ไป นี่ไล่เลย
ถึงแล้วค่ะ Isabella Plantation ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะพี่อ๋อนี่เราอยู่นี่ นี่นะคะตอนนี้เราอยู่นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะพาเดินมาทางนี้นะคะจะเดินไป ทางนี้แล้วเราก็จะเดินไปนู่นนะคะแล้วก็ไปที่ pond นั้นแล้วเราก็เดินกลับมาตรงนี้แล้วก็เราก็จะมา
ไม่ถึงกับทาง
pond นี้พี่ เราจะมาตรง pond นี้แล้วเราก็เดินกลับ มันไม่ไกลหรอก เราไม่ได้ไปอ้อมใหญ่
นั่นก็ใหญ่แล้วนะที่ชี้นะ
นั่นก็ใหญ่เลยใช่ไหม อุ้ยดอกอุ้ยสวย
พี่ชอบสีนั้นสีชมพู
สีชมพู
ของพี่ที่บ้านในกระถางอะไอ
มาถึงแล้วค่ะ
เนี่ย bluebell
ก็สวยมากเลย อันนี้สีเหลืองนี่พามาดูดอกไม้โดยเฉพาะเลยค่ะ
อืม
นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามีผู้ชำนาญเรื่องดอกไม้มาด้วยค่ะนะคะเขาจะรู้หมดทุกดอก
ทั้งหมดทุกดอก
หญิงแก้ว ไม่ต้องถามนะคะไม่รู้เรื่องโอ้ยดู bluebell พี่ bluebell เดี๋ยวถ่ายรูป bluebell ให้ด้วยดู
อันนี้ English ใหญ่ Spanish
อ๋อดอกใหญ่ Spanish อันนี้ก็เพิ่งรู้นะคะเนี่ยนี่ผู้ชำนาญเรื่องดอกไม้เขาบอกอันนี้ของอังกฤษนะคะก็เลยจะดอกเล็ก อ๋อ กลิ่นเป็นยังไงมั่ง
ไม่ได้กลิ่นอยากจะเด็ดขึ้นมาดมพอดีคนก็เดิน
ไม่ได้กลิ่น เห็นว่า
เห็น สวยละมันครึมๆดีนะ
เห็นมันไกลไปเนาะ
เออ
มันน่าจะแบบใกล้ๆเอามาพี่มาตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวแกจะเข้าไปตรงนี้เห็นคนเข้าไปอยู่ คง ดอกมันก็ ร่วงหมดแล้วค่ะพี่ ดูสิมันเยอะอยู่แต่ว่า ดอกมันร่วงหมดแล้วอะเอาดอกมันเริ่มจะ เฉาหมดแล้วอะ โอ้เดี๋ยวแก้วไปตรงนั้นพี่มีคนเดินไป พี่ถ่ายให้หน่อย ไม่เหยียบนะคะไม่เหยียบ ไม่เหยียบ มีคนโทษที มีคนมานั่งด้วยค่ะ
อ๋ออันนั้นก็สวย
เห็นพี่ลองเอาลงมาให้มันเห็นดอกไม้ข้างล่าง ได้ไหม
เออ
เห็นไหม
หันหน้ามาสิ โอเค
สวยไหมเดี๋ยว
เออ
อ๋อ bluebell เยอะแยะเลยอ่ะ นี่ค่ะดู
ใหญ่อะของ Spanish ปีนี้ของพี่ที่บ้านพี่ Spanish มันขึ้นเต็มเลย
เนาะดูเยอะค่ะดู
ดึงออก
ทุกคนไปถ่ายอยู่ตรงกลางนั้น
ตัวนั้นมันมืดไปหน่อย พี่ว่านะ
สวยอยู่ เยอะมากเลย <coughs> เดี๋ยวแกจะไปถ่ายเอา คน เป็นทุ่งสวยเลยค่ะดู English Bluebell นะคะ อ๋อเหรอ อ๋อ
เวลาถ้าเข้าแล้วก็ ระวัง ไอ้ตรงที่ Pembroke ที่เราเดินนะที่เราเข้าไปกินน่ะ
ค่ะ
ด้านหน้าที่มันมี toilet อยู่ข้างหน้านะ
อ๋อด้านหน้านั้น
ใกล้ๆที่จอดรถนะในนั้นมันจะมีเป็นร้านสำหรับว่าซื้อโปสการ์ดได้
ค่ะ อ๋อใช่ใช่
แล้วมันก็มี information เอาไว้
ค่ะ
ว่าให้ระวัง tick ว่าถ้ามันเกาะรู้อย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
ไม่สบายได้
อ๋อไอตัวที่ไอที่ไอตัวที่มันดูดเลือดตัว
นั่นแหละ
เล็กๆที่เหมือนเราไปที่เมืองไทยเขาเรียกอะไรนะ
ไม่รู้
ที่มันเป็นเหมือนใช่ไหมตัวเล็กๆใช่ไหม
แต่นี้มันไม่ใช่ปลิง
ที่มันกระโดดมันกระโดดได้ด้วยอ่ะ
เออ
มันได้ไหมมันลักษณะอย่างนั้นอ่ะที่แก
แล้วแบบว่าเราต้องแบบว่าดึงออก
ใช่ใช่
เพราะทำไมนั้นมันดูดเลือด
ใช่
แล้วมัน poisonous ด้วยว่าบางที
อ๋อเหรอ
เออ
โอ้ยตายเพิ่งรู้ค่ะ
ถ้าหลังเราไม่รู้อะไรเงี้ย
ค่ะ โอ้ดอกไม้ นี่ก็ดอกเดซี่ใช่ไหมดอกขาวๆเนี่ย
ไม่ใช่เดซี่ค่ะ
ไม่ใช่เดซี่เหรอ
weed นะ <coughs> weed
แกนึกว่าเดซี่ที่สมัยเด็กๆมาแล้วเราก็มาผูก
อ๋อไม่ทำ daisy chain อ๋อเออเขาอาจจะเรียกเดซี่ก็ได้
เออ แล้ว มานั่นแล้วก็ทำคล้องใส่ผม
เออ
นะคะนี่เยอะเลยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเดี๋ยว เป็นเดซี่ค่ะเดซี่อีกพันหนึ่ง มันอาจจะยังดูค่ะเดซี่เยอะแยะเลย แต่เราก็มาก็ not bad อุ้ยตายละ สองตัวมันไฟกันหรือว่ามันจีบกันหรือมัน <laughs> ยังไง เดี๋ยวให้ดูเนาะ โรโดเดนดรอน สีสวยอยู่ค่ะพี่ นี่ ดูเห็นไหมพี่มันก็ดูเหมือนกระเช้าไหม
อืม
เพราะเขาเอาต้นไม้มาสาน นี่ดอกนี้สวยค่ะ โรโดเดนดรอนสีชมพูแล้วก็สีขาว สวยเชียวนะคะ
ตรงนู้นยิ่งสวยอ่ะ
สวยใช่ไหม
อืม หอมไหมไอ้พวกนี้ไม่หอมเลยนะ
ไม่หอมค่ะ ปกติแล้วจะไม่หอมดอกพวกนี้เดี๋ยว
จะรูป
จะหอไทย สวยแต่รูปจูบไม่หอม สีขาวก็สวยค่ะพี่ โอ้ โอ้สีสวยค่ะ ดู สีขาวสีชมพู โอ้เริ่มร่วงละ
อืม
ดูตรงนั้นก็สวย นะ ตรงนี้สีขาวสวยเชียวเดี๋ยวเรามา ถ่ายรูปตรงสีขาวไหมพี่สีขาวมันดูมันยังสดสดอยู่ วันนี้ยังขึ้นไม่หมดนะพี่ตอนนี้กำลังตูมตูม ยังขึ้นยังไม่หมดเอาสีขาวก็ขึ้นมานานแล้วเหมือนกันค่ะ เริ่มเหี่ยวแล้วเหมือนกัน เนี่ยแดดก็เบิร์นแล้วเหมือนกันพี่
อืม
แต่ดอกใหม่ๆมันก็จะสวย สวยอยู่ เราไปถ่ายตรงนั้น
ฝั่งนู้นอะไรฝั่งนู้นออสเตรเลียฮะ
ใช่ค่ะ พี่อาซิเลีย โอ้ยงวดโน้นที่แก้วมานะคะ ตรงนั้นมันขึ้นมาพร้อมกันนี่มันยังไม่ขึ้นพี่ ตรงนั้นขึ้นมาหรือมันขึ้นร่วงไปหมดแล้ว
พวกนี้ก็เพิ่งขึ้นยังไม่บานนะ
สวย ใช่ค่ะนี่ก็ยังไม่บาน
อันนี้ บานหมดแล้ว เห็นไหมอันนี้บานหมดแล้วเห็นไหมเหี่ยวเหี่ยว
ค่ะ ใช่ โอ้อันนี้เหี่ยวไปแล้ว
อืม
แต่สีขาวนี่เพิ่งบานค่ะนี่เพิ่งยังบานไม่หมดนะคะสีขาว ดูสวย โอ้ยสีชมพูหวานมากเลยค่ะ สีนี้ พี่ ดู ดูพี่ สี เดี๋ยวอ๋อ ถอดหมวกดีกว่าจะได้เห็นหน้า พี่มาถ่ายรูปตรงนี้ด้วยกัน
ไม่เอาอะสู้ความสวยไม่ได้
ถ่ายมาก็เห็นแค่หน้า ตรงนี้เหี่ยวแล้วพี่ โอ้ไม่เหี่ยวพี่มันเพิ่งกำลังขึ้น พี่มาดูตรงนี้สิสวยมากเลย มันเหี่ยวหรือเปล่าหรือไม่เหี่ยว อ๋อมันกำลังตูม อ๋อนี่ยังตูมอยู่ค่ะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยยังตูมอยู่ยังไม่ขึ้นเนาะ
อืม
แล้วมาตรงนี้กันนะพี่มาตรงนี้แป๊บหนึ่งนิดนึง
นี่คนละสี คนละสี
สวย โอ้ยหัวเถิกเชียวพี่ โอเค เดินถ่ายรูปกันพาเพื่อนๆดูดอกไม้ ดูสีส้ม เราไปดูสีส้มแล้วก็เดินออกมานู่นไหมพี่ นี่กำลังตูมตูม ตูมตูมสวยอยู่ว่าอันนี้มันดอกรู้ไหมว่าความหมายของดอกอันนี้คืออะไร
ไม่รู้
ความรัก
อ๋อ
กับ gentle ความ gentle นะคะค่ะแล้วก็ดอกนี้ก็ความหมายของความรักเนาะความ
โรโดเดนดอน
gentle อุ้ยดอกนี้ดู สี สดมากค่ะดู สีดูสีนี้ค่ะ ดู สีสวย
นี่ไปนั่นดีกว่า
แต่ทางนู้นดีกว่านะ ทางนู้นก็สวยค่ะอ๋อ
ตรงนี้เราจะยืนถ่ายรูป
ใช่ดอกสวย สวยมากเลยค่ะ สวยอ่ะ ดอกสวยมากเลยพี่ดูมันมีหลายสีมากเลยค่ะ อืม โอ้เนี่ยมันนี่ดอกนี้กำลัง บานกำลังแบบอันนี้สีส้ม หลากหลายสีมากเลย ให้ดู มุมรอบๆ
Mourning the demise.
อุ๊ยดอกสวยมากเลยพี่ดูให้ดูความสด
อันใหญ่สวย
ดูความสดของดอก
อืม
ดอกกำลังสวยกำลังแปลว่าเขาเพิ่งออกมา มันก็เลย
มันต้องบ้านมีที่ใหญ่ๆนะ
มี อ๋อค่ะ
นั่นน่ะ
ดู สวย โอ้ยสีม่วง ชมพูออกม่วงค่ะพี่ดู ชมพูออกม่วง
พี่ว่าสีแดงสวยกว่านะ
สีแดงสวยกว่าใช่ไหม
เออ
แต่สีแดงแบบสีแบบ
มันสดเลยนะ
เจิ ดจ้ามากเลยสดมากเลย
อืม
แต่นี่ก็มันเป็นทุ่งเลยค่ะดู
ตรงนี้หมดไปแล้ว
อ๋อเสียดายค่ะ นึกว่าเรายังไม่ร่วง ตอนนั้นมาแก้วมาจังหวะที่ช่วงนี้ค่ะ มันบานพร้อมกันหมดเลยพี่
อืม
พอมันบานพร้อมกันแล้วโอ้โหแบบว่ามันมองแล้วมันลานตา
มาเพราะว่านี่มันจะจูนแล้วเนี่ยได้เห็นไหม ดอกมันน่าเหมือนนะ
ใช่มันร่วงไปหมดแล้ว
พี่ว่ามันราวๆ April May
อ่าฮะ แล้วเราไปตรงนี้เราเดิน ดู ค่ะดอกร่วงไปเยอะเลย แต่ก็ปีนี้อากาศมันไม่ดีด้วยเหรอเนาะพี่เนาะ
อืม
พออากาศมันไม่ดีแล้วมันเราก็ไม่ได้ออกมาจากบ้านกัน พอไม่ได้ออกจากบ้านกันเราก็เลย
อืม
ตอนนั้นแก้วมานะมันแบบมันเป็นทุกจุดเลยค่ะพี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้มันบานหมดเลยพอมันบานหมดแล้วมันก็จะสวยมาก
อืม
เดินเข้าป่าดอกไม้ ดู สีชมพูส้มมันตัดกันดีมากเลยพี่
ถ่ายด้านนี้สวยกว่านี่
นี่นะ
อ๋อใส่งานใส่ตรงนู้นใช่ไหมอ๋อ
เอามาถ่ายด้วยกัน
พี่นึกว่า <laughs> ส่องอยู่ด้านนี้
นะ โอเค โอ้ยตอนนั้นพุ่มนั้นเพิ่งตูมพี่
อะไรเออ
โอ้ตรงนี้ก็เหี่ยวแล้วค่ะพี่นะ
หมดแล้ว
เดี๋ยว เสียดายเนาะ อันนี้นี่ตอนนี้ยังตูมกันอยู่
โตอยู่
จริงเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นถึงจะไปถ่ายรูปที่พอนได้ Isabella Plantation นี่ฟรีนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ดอกไม้กำลังสวยคนก็จะฮิตมาดูดอกไม้กันค่ะ เป็นวิว น้ำพี่ ดอกไม้
น้ำมันไม่สวยอะ
น้ำมันน้อยไปเนาะ
เออ
ตรงนี้มันไม่ค่อยสวยอะพี่ไปกันตรงโน้นกันดีกว่า ตรงนี้สวยกว่า ตรงมุมนั้นสวย มุมนี้สวยมากเลย สวยพี่ดู ดอกไม้
แต่
ถ่ายรูป เห็นปะ
เห็น อ่ะอันนี้สวย
สวยใช่ไหม
อ่า โอเค
โอเค thank you ค่ะ เหี่ยวเนาะมันเหี่ยวไปหมดแล้วอะ
นี่ใครอุตส่าห์ไป ใช่
ดูค่ะ ดูเรามาช้าไปเหี่ยวไปเยอะเลยค่ะ เหี่ยวไป อันนี้ก็ เริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ
ก็เพิ่งจะไม่มีฝนมาแค่2 วันเองเมื่อวานกับวันนี้
ใช่ ไม่น่าจะเหี่ยวเร็วขนาดนี้
อืม นี่อันนี้สีสด
ไหน
เนี่ย
เออ นี่สีสด สี
แสด
ส้ม สีแสดใช่ไหม
สีแสดเต็มที่
พี่ยังเก่งกว่าแก้วอีกนะเนี่ย พี่จำสีได้เยอะ สีแสด สีส้ม แก้วมั่วไปหมดแล้ว แก้วก็ตีเป็นสีส้ม อ๋อ <coughs> และแอ่งน้ำมันอยู่ตรงไหนล่ะพี่เรามาผิดทางเหรอ เพราะมันต้องไปทางนู้น
อาจจะมี
โอ้ยสีส้ม สีเหลืองเนี่ยมันสวย เนาะ สีส้มสีเหลืองนี่สวยค่ะพี่ สีเหลืองค่ะ เหลือง เหลืองจริงๆ ผมแก้ว มันเป็นยังไงไม่รู้มันรีบๆแฟบๆอะค่ะ
ใส่หมวกกลับเข้าไปสิ <laughs>
<laughs> เป็นเพราะใส่หมวกแน่เลยก็เลย มันรีบมันแฟบ พี่เหนื่อยยัง
เริ่มจะละ
เริ่มจะแล้วใช่ป่ะ แล้วเราเดินไปถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็กลับละ
เออ นี่น่าจะมีเก้าอี้ให้นั่ง
นั่งไหม นั่งตรงต้นไม้นะนั่งเอ
ไม่เอาอ่ะ
มีเก้าอี้อยู่ตรงนั้น สีนี้ก็สวย สีส้ม
แต่นั้นดอกเล็กนะอันนี้ดอกใหญ่
สีเหลือง ใช่ สวย
ดอกมันไหม้หมด
ใช่ใช่ แต่มันอยู่ได้ไม่นานเนาะ
มันไม่สวย หืม
มันอยู่ได้ไม่นาน
อืม
อ๋อ กลัวหนอนค่ะมือ <laughs> เห็นหนอนเกาะพี่ก็ไป3 ตัวแล้วก็เลย
อืม
เดินไปก็ก้มดูไปกลัวหนอน กลัวหนอนเกาะ นี่เราเดินเลาะไปตรงนี้ได้นะพี่เดินตัดไปตรงนี้มา
ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่ไม่เคยมาด้านนี้เลย
เดินได้ เดินได้แล้วเดินไปตรงนั้นแล้วก็ มันคงไม่มีหนอนนะ
ตรงเนี้ยเดี๋ยวหนอนหล่นก็รู้
<laughs> คงไม่มีนะ
<laughs>
เดินไปก็กลัวหนอนไปอุ้ยมีต้นอ๋อนี่ไงถึงแล้ว ทางลัด พามาดูพรค่ะมาดู ภาษาไทยเราก็เป็นแอ่งน้ำใช่ไหม เป็นน้ำเป็นแอ่ง
อันนี้ไม่ใช่เราผ่านมาแล้วเหรอที่คนแก่ๆเขา
นู่นมันอยู่ตรงนี้พี่ นี่มันอยู่ตรงนี้นี่ไงต้นนี้ เป็นแอ่ง มันเป็นแอ่งน้ำ อยู่ทางนี้ นี่สวยค่ะดู
อันนี้มีหลายสี
โอ้ยตรงนี้สวย ใช่ตรงนี้สวยมากเลย ถ้ายิ้มก็พอ <laughs> เราเดินมาใกล้หน่อยมั้ย โอเค เห็นแล้วเนาะ
อ้าวจะไปทางไหน
เดี๋ยวไปทางนั้นนะคะเดินไปทางนั้น ให้ดู มุม หลายสีค่ะแถวนี้ สีสดใสมากนะคะ
Yeah, there's all different,
ถึงแล้วค่ะที่พรตั้งใจจะมาหา
different colours. It's just the sort of whole scene is really,
Yeah.
really lovely. It's really peaceful.
ถ้ามาไม่ถึงพอนนี้ก็แปลว่ามันยังมาไม่ถึงอะพี่
อ๋อพี่เคยมาอันเนี้ยแล้วแล้วตอนนั้นมาพอดีก็มีตากล้อง
ตอนนี้ ค่ะ
มาถ่ายรูปนักเต้นบัลเล่ต์ไง
อ๋อเหรอ
เขามาแอคท่าอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
แต่ว่า ไม่ว่าเดินทางไหน
อืม
อันนั้นมาเจอโดยบังเอิญ
<laughs> ตอนนี้เราก็กลับแล้ว มันก็ถ้าเรามาจากตรงนี้มันก็ใกล้ค่ะพี่
เขามาตัดเป็ดอะไรมั่งเหรอ อือ
เราเดินเลาะมาด้านนี้ก็ใกล้ถ้ามาด้านนู้นก็อีกด้านหนึ่ง
อืม
ถ้าเดินเลาะมาด้านนั้นก็สวย
อันนี้ใหญ่นะ
นี่ก็หูดอกใหญ่มากค่ะ
ดอกใหญ่
ดู เท่า
ตรงนี้สิ
หน้าเราเลย
อืม
อันนี้ก็เท่าหน้าเราเลยเนี่ย ดูสิ
<laughs>
สวย ลานตาไปหมดอะพี่ เนาะ มันดอกไม้มันตรงไหนมันก็สวย
สวยนะ
มันก็สวยลานตาไปหมด เนี่ยนึกถึงสมัยลูกเล็กๆอะพี่เนี่ย เขามาแล้วเขาจะชอบมากเลยอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็จะตะปีนเล่นกัน
อืม
ไปเราก็ พี่จะเข้าห้องน้ำไหม มันมีห้องน้ำทางนู้น จะเข้าไหมถ้าเข้าก็ไม่เข้า
ไม่ต้องไม่เข้า
ไม่เข้าเราก็กลับอย่างนั้น
เออ
เดินกลับ
คือจำไม่ได้นะทางไหน
นะ
อ๋อทางนี้ที่คนเขานั่งอ๋อ
นี่ไงฉันเดินใช่ก็มีห้องน้ำตรงนี้แต่แล้วเราก็เดินตรงไปนั่นก็ไปเป็นทางออกไปนิดเดียว
เออ อ๋อ
ถ้าช่วงมี daffodil นะคะ ตรงนั้นจะออกเยอะมาก
เหรอ
daffodil ตรงนั้นค่ะ
อืม
มันก็เป็นห้องน้ำแต่ห้องน้ำตอนเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นต้นไม้มันเยอะมาก แถวนี้จะหาแทบไม่เห็น ตอนนี้เขาตัดออกมามันก็เลยเห็นชัดขึ้น
อ๋อ ก็ตัดออก อือฮึ
เมื่อก่อนนี้แถวนี้จะเป็นต้นไม้หมดเลย
แสดงว่าแก้วต้องมาบ่อยมากนะจำได้
มาบ่อย มา
พี่มากับแฟนสองคนเดินเดินนะ
จะไปไหนก็ ค่ะ
เพราะนานๆมากันทีอะทางไหนดีซ้ายขวาอะต่อไปเรื่อยๆ
อืม อืม
<laughs> แฟนพี่เป็นคนบอกไปทิศนู้นทิศนี้
ในดอก daffodil เอา bluebell แถวนี้ ก็ยังพอมี โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ พากันเดินดูดอกไม้ไปทานข้าวมาก็พอประมาณนะคะ ก็ เอาไว้เจอนี่กำลังจะเดินกลับกันแล้วค่ะ ไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หญิงแก้ว UK ด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้ พามาเที่ยวกันค่ะ
วันนี้พาคนแก่มาเที่ยว
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ กวางนอนอยู่ค่ะ เข้าใกล้ไม่ได้ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ เพราะช่วงนี้ เขาจะห่วงลูกค่ะ ถ้าเป็นแม่นะคะ คนนั้นก็พยายามไปใกล้เหมือนกัน แกไม่ไปดีกว่า ด้านนู้นก็มีค่ะ